สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คอร์สเรียนซ่อมมือถือออนไลน์จากศูนย์ถึงร้อย สำหรับการเจอกันครั้งแรกผมก็จะมาแนะนำถึงเนื้อหาหลักสูตรที่เราจะต้องเรียนกันในคอร์สนี้กันก่อน ความตั้งใจอย่างหนึ่งที่ผมเปิดคอร์สนี้ขึ้นมานะครับ ก็เพื่อที่จะให้ทุกคนที่สนใจอยากจะประกอบอาชีพช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือ ได้เรียนรู้วิธีการทำงานอย่างถูกต้อง สามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูล ความรู้ในการประกอบอาชีพได้ง่ายขึ้น คอร์สเรียนนี้นะครับเป็นหลักสูตรที่สอนตั้งแต่พื้นฐาน สอนระบบการทำงานของโทรศัพท์มือถือ รวมถึงสอนการวิเคราะห์วงจรเพื่อหาสาเหตุเสียด้วย ดังนั้นคอร์สนี้ก็จะเหมาะกับทุกคนที่ลงทะเบียนกันเข้ามาแล้วนะครับ สามารถเรียนรู้ตามขั้นตอนต่างๆที่อยู่ในคอร์สนี้ได้เลย แนวทางการสอนของผมก็จะใช้ ไอโฟน เจ็ด เป็นครูใหญ่ที่จะมาช่วยสอนนะครับ เนื่องจากว่ามันยังมีระบบการทำงานที่ยังไม่ซับซ้อน สามารถเรียนรู้ได้ง่าย เหมาะสำหรับที่จะใช้เริ่มต้นเรียนรู้การซ่อมโทรศัพท์มือถือ เนื้อหาการสอนก็จะมีทั้งซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ เนื้อหาในส่วนของซอฟต์แวร์ก็จะมีการใช้งานโปรแกรม iTunes และ สาม ยู Tool โปรแกรม iTunes และ สาม ยู Tool เป็นโปรแกรมที่ใช้อัปเดตและ restore เครื่อง มันสามารถวิเคราะห์อาการเสียเบื้องต้นได้นะครับ จากข้อผิดพลาดที่โปรแกรมมันแจ้งขึ้นมา ในขณะที่เราทำการอัปเดตหรือ restore แล้วเกิด Error ขึ้นมา แล้วก็สอนการใช้งานโปรแกรม iPanic Device Analyzer โปรแกรม iPanic Device Analyzer เนี่ยมันจะเป็นโปรแกรมที่ช่วยวิเคราะห์อาการรีสตาร์ทของเครื่องโทรศัพท์ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร สอนการใช้งานของโปรแกรม WuXinji โปรแกรม WuXinji เป็นโปรแกรมดูลายวงจร เป็นผู้ช่วยสำหรับช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือ เหตุผลที่ผมเลือกใช้โปรแกรมนี้ก็เพราะว่าโปรแกรมนี้มันมีข้อมูลในการซ่อมเยอะมาก และก็มีรายละเอียดในวงจรค่อนข้างเยอะนะครับ สามารถที่จะใช้งานตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจนถึงขั้น Expert ได้เลยทีเดียว เนื้อหาในส่วนของฮาร์ดแวร์ หลักๆก็จะมีพื้นฐานทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มันเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเรียนพื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์ ถ้าเราอยากที่จะสามารถวิเคราะห์อาการเสียได้เอง พื้นฐานทางอิเล็กทรอนิกส์คือสิ่งแรกที่เราจะต้องเรียนนะครับ เราก็จะเรียนรู้เรื่องคุณสมบัติและการนำมาใช้งานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็วงจรอิเล็กทรอนิกส์ เรียนรู้เรื่องการจัดการพลังงานในโทรศัพท์มือถือ เนื่องจากในโทรศัพท์มือถือมีหลายวงจร แต่ละวงจรก็จะมีการใช้แรงดันแตกต่างกันไป การจัดการพลังงานในโทรศัพท์มือถือมีทั้งการเพิ่มแรงดัน และก็การลดแรงดัน ดังนั้นเราก็จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับวงจรเพิ่มแรงดัน และวงจรลดแรงดัน ว่ามันทำงานอย่างไรนะครับ เรียนรู้ระบบการทำงานของวงจรดิจิตอลและรูปแบบการสื่อสารของระบบดิจิตอล ระบบดิจิตอลเป็นระบบหลักในการทำงานของโทรศัพท์มือถือ เราไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบการทำงาน แล้วก็รูปแบบการสื่อสารของวงจรดิจิตอลว่ามันมีรูปแบบในการรับส่งข้อมูลอย่างไร มีรูปแบบในการสั่งงานกันอย่างไรนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราจะเรียนรู้วิธีการใช้เครื่องมือซ่อม แน่นอนที่สุดนะครับ เครื่องมือซ่อมเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้วิธีการใช้งานให้มันถูกต้อง เรียนรู้เทคนิคการใช้งานของมันนะครับ อย่างเช่น เทคนิคการใช้งาน Hot Air เพื่อที่จะมาทำการยกวางบอลขา ไอ ซี หรือเทคนิคการใช้หัวแรงเพื่อต่อลายวงจร หรือจะเป็นเทคนิคการใช้ power supply หาอุปกรณ์ที่ลัดวงจร ซึ่งเทคนิคต่างๆเหล่านี้นะครับ มันจะทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้น เรียนรู้ระบบการทำงานของโทรศัพท์มือถือ หัวข้อนี้นะครับ ก็จะรวมไปถึงเรื่องของการอ่านลายวงจร และก็การวิเคราะห์วงจรด้วย เราจะเรียนรู้หลักการทำงานของระบบต่างๆ เช่นระบบการชาร์จแบตเตอรี่ ระบบเสียง ระบบการแสดงผลและไฟส่องสว่างจอภาพ จริงๆเราก็เรียนรู้กันทุกระบบนะครับ เนื้อหาทั้งหมดผมก็จะมีการอัปเดตให้ตลอดในระยะเวลาหนึ่งปีที่เราอยู่ด้วยกัน แล้วก็ผมก็จะมีส่วนพิเศษ add-on เพิ่มเติมให้อีกนะครับ ก็คือคอร์สนี้จะมีคลิปตัวอย่างในการซ่อม เป็นการนำเอาความรู้ไปใช้งานจริง เพื่อแสดงให้เห็นว่าเราสามารถเอาความรู้ที่เราเรียนเนี่ยไปใช้งานได้อย่างไร แล้วก็จะมีไลฟ์สอนเพื่อทบทวนความรู้ให้มันเข้าใจมากขึ้น ไลฟ์ก็สามารถดูย้อนหลังได้ สามารถโหลดสื่อการสอนที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไปประกอบการเรียนได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาแล้วก็ส่วนเพิ่มเติมพิเศษที่ผมเตรียมไว้ให้นะครับ สิ่งที่ผมคาดหวังและก็วัดผลความสำเร็จของคอร์สนี้ก็คือ พวกเราทุกคนสามารถที่จะนำความรู้ไปประกอบอาชีพ สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัว และนั่นก็คือความสำเร็จของพวกเราทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ